หลังจากที่เราถักสีแดงแล้วก็สีขาวไปแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้มันจะมีรูนิดนึงใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆใช้ไหมปลายไหมอีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ะ สอดไปสอดมาปิดรูให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อสีน้ำเงินกันเลยนะคะ ปัญหาจากคลิปที่แล้วนะคะ ช่วงแถวที่ 10 11 เนี่ย หรือว่าช่วงสีน้ำเงินนะคะ ทุกๆคนก็จะบอกว่านับแถวไม่ตรงกัน หลักไม่ตรงกันนะคะ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานะคะ ก็คือว่ามันจะมีเส้นประมาณนี้นะคะ ก็คือช่วงประมาณนี้ ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ตรงกลางนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ตรงกลางนะคะ ที่จะเป็นในส่วนของการถัก A นะคะ ก็คือการถักรวบ 2 หลักใน 1 หลักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ จิ้มตรงจุดเริ่มต้นได้เลยนะคะ แถวแรกของสีน้ำเงินจะเป็น 6x นะคะ ก็จะถักไปประมาณ 6x มันก็จะพอดีตรงแถวๆตรงกลางของเส้นที่เราจะ A นะคะก็จะถักประมาณ 6x นะคะ มันก็จะอยู่ประมาณกึ่งกลางของหัวใจซีกซ้ายนะคะ ซีกตรงนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็กะเอาก็ได้ค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะ แถวซ้ายแถวขวานี้นะคะ เราก็จะทำการ A แถวๆนี้เลยค่ะ เพื่อนๆถ้าชำนาญแล้วไม่ต้องนับก็ได้นะคะ ก็คือกะเอาไปได้เลย ก็คือซ้ายขวา A แล้วก็ตรงกลาง A แค่นี้ได้เลยค่ะ ใช่ แล้วเราก็นี่ A เสร็จก็นับหลักไปตามปกติเลยนะคะ หรือว่าไม่นับก็ได้ ก็ถักไปได้เรื่อยๆเลย แล้วเราก็กะเอาตรงกลางของอีกฝั่งนึงนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ A ไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็จะถักไปเรื่อยๆจนถึงตรงกลางนะคะ พอถึงตรงกลางเราก็จะ A อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็แค่นั้นเลยค่ะ จบเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนะคะ ก็คือจะ A ข้างละ 1A เนาะ แล้วตรงกลาง 1 ครั้ง แค่นั้นเลยค่ะ ก็คือแถวสีน้ำเงินนะคะ แถวที่ 1 เป็น 6A แถวที่ 2 เป็น 5A แถวที่ 3 ก็ 5A นะคะ โดยประมาณเนาะ และแถวที่ 4 ก็จะเป็น X ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ ก็จะเป็น 4A แล้วก็ 3A นะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีแดงอีก 4 แถวสุดท้ายก็จะเป็น 2 แล้วก็ A นะคะ สลับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ถ้าถักแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องจำก็ได้ค่ะว่าแถวนั้นจะมีเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆสามารถถักไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็กะเอาตรงกลางนะคะ แล้วก็ A ไปได้เลย ก็คือรวบเป็นหลักเดียวแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆได้เลย นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลย พอแถวที่ 2 เราก็จะถักเป็น 5A นะคะ หรือว่าจะเหลื่อมกันนิดหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย ค่อยๆถักไปได้เลยนะคะ เราก็จะ A กันเส้นประมาณนี้เลยค่ะ ซ้าย แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ขวานะคะ มันก็จะได้เป็นรูปหัวใจเป็นสามเหลี่ยมพอดีเลยค่ะ ตรงที่เรา A นะคะ อาจจะเหลื่อมกันก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็แค่ A ซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางแค่นั้นเลยค่ะ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ จะได้เท่ากันเนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆกลัวไม่ตรงกันนะคะ ก็สามารถใช้ที่มาร์กมามาร์กจุดได้นะคะว่าตรงนี้เราจะ A อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าถักไปเรื่อยๆบ่อยๆ ไม่ต้องมาร์กก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคล่องเองเนาะ นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลย เพื่อนๆถักอันแรกนะคะ มันอาจจะเบี้ยวๆเนาะ แต่ว่าทำไปหลายๆอันนะคะ เดี๋ยวก็จะคล่องเองค่ะ ครั้งแรกเราอาจจะใช้เป็นสีเดียวก็ได้นะคะ พอเราถนัดแล้วก็เราก็จะมาสลับสีแบบนี้ได้เลย พอครบแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะถักแถวที่3 แถวที่3ก็จะเป็น X ทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถเม้นมาถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่โอจะเข้ามาตอบนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่ ช่วยมาคอมเมนต์มาบอกปัญหาว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการแก้ไขแล้วเนาะว่า ให้ทำการ A ใน 3 จุดนะคะ ซ้ายกลางแล้วก็ขวา ทั้ง2ด้านเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วสีน้ำเงินเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ เราก็จะทำเหมือนกันนี้เลย ลายเดียวกันนี้เลยนะคะ ก็คือเราจะ A ตรงนี้นะคะ ตรงซ้าย ตรงกลาง แล้วก็ตรงขวานะคะ ในทั้งสองด้านนะคะ ซ้ายกลางแล้วก็ขวา A ให้มันตรงกันนะคะ เราก็จะได้ หัวใจสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ที่แบบสวยงาม อันแรกนะคะอาจจะยังไม่ได้เนาะ ให้ลองทำหลายๆอันดูนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มชินมือกันไปนะคะ หัวใจก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขนาดหัวใจที่ 8 เซนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่โอจะมาทำเล็กกว่านี้นะคะ ก็คือ 5 เซน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย